ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยมัดรวมของมาดามยู
วันที่ 11 ธันวาคม 2567 แนวทาง 3 ฮานอยวันนี้วิ่งรูด 7 กับ 5 เจาะ 70 71 เน้น 73 78 เจาะ 50 51 เน้น 54 และ 56 ชุด 3 ตัว 975 แนวทางฮานอย ใบเลขกำลังวัน เม็ดเดียว 20 ชุด 3 ตัว 650 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ